สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุป เรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจ ในรอบวัน เหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook นะฮะ แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ ให้กดติดตามรับฟังกันลิงก์อยู่ล่างทั้งสองลิงก์นะครับฝากกันด้วยนะฮะ มากันที่เรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีกันก่อนนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีการประกาศยืนยันเป็นที่เรียบร้อยครับก็คือเอริกเทนฮากเนี่ยเป็นผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงเดือนกันยายนนะครับ ส่วนในรายของมาคัส แรชฟอร์ดเนี่ยก็ถือว่าได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีก เดือนกันยายนเช่นเดียวกันนะครับรอบนี้แมนยูของเราเนี่ยเหมาทั้งเวอร์ชันของนักเตะแล้วก็เวอร์ชันของผู้จัดการทีมนะครับ อ่ายืนยันชัดเจนตามนี้นะครับนี่คือเรื่องแรกที่น่ายินดีกันก่อนส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็คือเรื่องของความพร้อมก่อนเกมนะครับตามรูปภาพตามที่ เอ็ม อี เอ็น เนี่ยมีการเปิดเผยกันออกมาเนี่ยก็คือเราจะได้เห็นว่า มาคัส แรชฟอร์ดเนี่ยเดินทางมาที่สนามซ้อมด้วยนะครับซึ่งแฟนผีก็น่าจะลุ้นกันได้เรื่องของการลงเล่นในช่วงวันอาทิตย์นี้นะครับ เอริกเทนฮากให้สัมภาษณ์ก่อนเกมครับก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ย ได้รับบาดเจ็บอย่างที่เราทราบกันหลังจากจบเกมทีมชาตินัดล่าสุดนะครับ ส่วนในรายของอองโตนี่มาร์ซิยาลแล้วก็ในรายของมาคัส แรชฟอร์ดเนี่ย มีการลงซ้อมตลอดช่วงสัปดาห์นะครับแต่ว่าเราก็ต้องมีการเช็คกันดูก่อนยังเป็นข้อสงสัยกันอยู่ว่าพวกเขาเนี่ยจะพร้อมหรือเปล่านะครับสำหรับเกมวันอาทิตย์นี้นะก็ต้อง รอ confirm อีกรอบหนึ่งนะครับลุ้นกันไปนะฮะสำหรับมาร์ซิยาลแล้วก็มาคัส แรชฟอร์ดก็คือเราได้เห็นกันแล้วแหละว่าทั้งคู่เนี่ย มีการลงซ้อมแต่ว่าไม่ได้แบบเป็นตัวเลือกในเกมที่ผ่านมาหลายเกมพอสมควรนะครับโดยเฉพาะมาร์ซิยาลนะฮะเพราะว่า มันเป็นการป้องกันด้วยแหละส่วนหนึ่งนะถ้าเกิดแบบไปรีบใช้มาร์ซิยาลอีกรอบหนึ่งก็อาจจะเจ็บยาวมากกว่าเดิมก็ได้ อ่าตามรูปภาพก็จะได้เห็นว่าเฮนรี่แม็กไกวร์ก็มาด้วยนะครับโอเคก็รอเช็คความฟิตกันไปบางทีอาจจะพร้อมทั้งหมดเลยก็ได้นะรอติดตามกันนะครับ ส่วนเรื่องของการคาดการณ์ทัพนักเตะครับที่ เอ็ม อี เอ็น เนี่ยคาดการณ์กันออกมาครับชุดผู้เล่นที่แมนยูจะใช้เจอกับซิตี้ในช่วงวันอาทิตย์นี้มีใครบ้างนะครับตามการคาดการณ์นะ ประกอบไปด้วยเดวิด เดคานะครับแล้วก็มีทอมมีตัน ส่วนนักเตะเนี่ยก็จะเป็นดาโลวาราน มาติเนสนะครับลินเดเลิฟมาเลเซียลุคชอนะครับ แล้วก็ถัดขึ้นมาเป็นพวกตำแหน่งมิดฟิลด์ก็จะประกอบไปด้วยแม็กโทมานีเอริกเซนคาซิเมโรเฟส แล้วก็มีซีดานอิกบาวบรูโน่เฟอร์นเดสนะครับอันโตนี่อิลองกาแล้วก็ซานโชรวมไปถึงกานาโชแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดด้วยนะฮะนักเตะบางรายเนี่ยยังไม่สามารถ confirm ได้เขาก็ต้องรอเช็คกันอีกรอบหนึ่งนี่คือการคาดการณ์จาก เอ็ม อี เอ็น นะครับเรื่องของชุดผู้เล่นทัพนักเตะที่จะพบกับทางซิตี้ ส่วนเรื่องของบทสัมภาษณ์เพิ่มเติมครับที่เอริกเทนฮากเนี่ยมีการพูดถึงแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับ ซึ่งทางเอริกเทนฮากเนี่ยมีการกล่าวนะฮะว่าทั้งผู้เล่นทั้งผู้จัดการทีมทั้งทีมงานโค้ชเนี่ยเราทุกคนเนี่ยเชื่อมั่นในตัวของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยแน่นอนครับว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของสภาพจิตใจที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แหละสำหรับแม็กไกวร์เนาะที่เราแบบ ได้เห็นบทวิเคราะห์จากตำนานนักเตะหลายๆคนที่มีการวิเคราะห์กันออกมาว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ย ดูแล้วเนี่ยวิธีการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยมันดูเหมือนกับว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสภาพจิตใจเป็นอย่างมากเลยนะฮะทำให้ผลงานในสนามก็แกว่งไปด้วยนะครับภาพรวมเนี่ยแม็กไกวร์ยังทำได้ดีนะครับแล้วก็ยังพัฒนาต่อไปได้อีกไกลนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยก็ต้องเชื่อมั่นในตัวของเขาเองนะครับเชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้อะแล้วก็หวังว่าเขาจะกลับมาได้นะครับในตัวของทางเทนฮากเองเขาก็เชื่อมั่นในตัวของทางนักเตะด้วยนะแล้วรวมไปถึงเทนฮากเนี่ยเขาก็ได้มีการกล่าวต่อนะว่าเขาเนี่ยต้องมีการแบบว่า สนับสนุนแม็กไกวร์แบบเต็มที่นะครับรวมไปถึงแบบมีการแบบว่าแก้ไขจุดต่างๆที่เป็นข้อบกพร่องในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับแล้วก็เขาเนี่ยยังหนุนหลังแม็กไกวร์นะรวมไปถึงมั่นใจเชื่อใจในตัวของนักเตะรายนี้ด้วยนะครับมองเห็นคุณภาพของนักเตะรายนี้เป็นอย่างดีนะครับอ่าคุณภาพของนักเตะรายนี้ยังมีอยู่นะครับยังมีคุณภาพที่สูงอยู่นะก็คือเชื่อมั่นแหละภาพรวมที่ทางเอริกเทนฮากเนี่ยมีการแบบว่าพูดแบบซ้ำแล้วซ้ำอีกนะฮะว่ายังเชื่อมั่นในตัวของกัปตันทีมรายนี้นะครับ ภาพรวมเนี่ยผมก็มีการด่าแม็กไกวร์ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยก็โดนไปเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนไปให้กำลังใจกันบ้างดีกว่านะครับเพราะว่าช่วงนี้แกแบบขาลงจริงๆครับในระดับทีมชาติในระดับสโมสรก็โดนโถมกันค่อนข้างหนักมากๆนะครับเทนฮากมั่นใจขนาดนี้ก็โอเครอดูเทนฮากปรับปรุงให้แม็กไกวร์ให้มันดีขึ้นกว่านี้แล้วกันนะครับหลังจากนี้นะส่วนเรื่องของพอสโคกันบ้างนะครับพอสโคเนี่ยก็ได้มีการตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะ ในช่วงที่ผ่านมาของแมนยูนะครับ นับตั้งแต่แมนยูเนี่ยไปซื้อจาดอนซานโชมานะครับซานโชเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเตะอายุน้อยแล้วก็แมนยูเนี่ยทุ่มงบไปมหาศาลนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทางเจดอนซานโชเนี่ยยังแบบไม่ได้รับการพิสูจน์ตัวเองมากพอจากนั้นเนี่ยทางพอสโคเขาก็ไล่ลำดับมาครับก็มาถึงที่ราฟาเอลวารานนะครับ ทางแมนยูไปซื้อวารานมาจากเรอัล มาดริดนะครับ แล้วก็ผลงานภาพรวมในช่วงซีซั่นก่อนเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นว่าก็ยังถือว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับคือภาพรวมเกี่ยวกับผลงานของวารานในช่วงซีซั่นที่ผ่านมานะก็ยังแบบว่ามีสิ่งที่จะต้องคิดหนักหน่อยเกี่ยวกับผลงานนะครับก็ยังไม่แบบไม่ดีแล้วกัน แล้วก็มาในเรื่องของซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับซัมเมอร์ล่าสุดนี่แหละก็คือแมนยูเนี่ยไปเซ็นคาเซเมโร่กันเข้ามานะครับแล้วก็มีการพูดคุยกันได้เพียงแบบไม่กี่วันเท่านั้นเองซึ่งแน่นอนครับว่ามันเป็นข้อสงสัยว่าเอริกเทนฮากเนี่ยต้องการในรายของคาเซเมโร่จริงๆหรือเปล่านะครับ คือแบบตอนนี้มันเหมือนกับแมนยูเนี่ยต้องการคนที่สามารถรับผิดชอบเกี่ยวกับการเสริมทัพได้นะครับเออต้องแบบมีเรื่องของทีมงานอะไรประมาณนั้นอ่ะเกี่ยวกับการชำนาญเกี่ยวกับการซื้อนักเตะเข้ามานักเตะขายกันออกไปนะครับมันกับตอนนี้แมนยูแบบไม่ได้มีทีมงานแบบเนี้ยโดยเฉพาะที่ชำนาญมากพอนะครับก็เลยมีปัญหานะในมุมมองของทางบอสโคนะครับเขามองว่าอย่างนั้นนะฮะ ส่วนสแตนคาริมอร์นะครับอดีตผู้เล่นของทาง Liverpool เนี่ยก็ออกมามองนะครับว่าทาง Manchester United เนี่ยดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยพร้อมที่จะปล่อยแฮร์รี่แม็กไกวร์ ในช่วงมกราคมอย่างแน่นอนนะครับสิ่งที่คาริมอร์เนี่ยมีการวิเคราะห์กันออกมาเนี่ยเขาบอกว่าเอเย่นของแม็กไกวร์เนี่ยก็คือเอเย่นของเขาสมัยที่เขาเนี่ยยังค้าแข้งอยู่นะครับนั่นก็คือพอลสเตนฟอร์ดนะครับสเตนฟอร์ดเนี่ยเป็นเอเย่นที่เมื่อรู้ว่านักเตะ อยู่ในสังกัดที่อยู่ในความดูแลเนี่ยไม่ค่อยได้รับโอกาสสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็นั่งเป็นตัวสำรองหรือว่าขาดโอกาสการลงสนามแล้วกัน แน่นอนครับว่าเอเย่นคนนี้เขาจะไม่ปล่อยให้นักเตะที่อยู่ในสังกัดเนี่ยอยู่กับทีมต่อไปแน่นอนนะครับเขาจะพานักเตะเนี่ยย้ายออกจากทีมหรือว่าหาทางออกให้นะครับเพราะฉะนั้น เรื่องของการย้ายทีมของแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยมีโอกาสอย่างชัดเจนครับในช่วงมกราคมหรือว่าในช่วงตลาดซัมเมอร์นะครับก็รอติดตามกันนะฮะส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็โยงไปที่เรื่องของดอนนี่ฟานเดอเบคครับ ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเอเย่นของทางดอนนี่ฟานเดอเบคนะครับที่ออกมาเปิดเผยนะฮะในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ดอนนี่ฟานเดอเบคเนี่ยได้รับการปฏิบัติจากสโมสรแมนยูที่ไม่ดีมากๆเลยนะครับก็ดอนนี่ฟานเดอเบคเนี่ยได้รับคำชื่นชมเป็นที่นิยมของแฟนๆ อ่ะตอนที่เขาอยู่ฮอลแลนด์นะครับแต่ว่าพอมาแมนยูเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ค่อยได้รับคำชื่นชมจากแฟนๆสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้รับการลงเล่นด้วยนะครับความสัมพันธ์ระหว่างสโมสรกับทางนักเตะเนี่ยก็ดูเหมือนที่จะไม่ดีด้วยนะฮะ ขณะเดียวกันครับ ทางดอนนี่ฟานเดอเบคต้องมาแข่งกับป็อกบาที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันในช่วงซีซั่นก่อนนะฮะซึ่งในตอนนั้นเนี่ยป็อกบาก็มาซ้อมสายนะครับแล้วก็เพียงแค่กล่าวคำว่าขอโทษเพียงแค่ไม่กี่คำเนี่ยก็ได้รับโอกาสแบบต่อเนื่องแต่ว่าพอมามองที่ดอนนี่ฟานเดอเบคเนี่ยดอนนี่ฟานเดอเบคเนี่ยทำงานหนักมากนะครับซึ่งทางดอนนี่เนี่ยก็ได้มีการซ้อมวันละสิบชั่วโมงเป็นเวลาแปดสัปดาห์นะครับเพื่อพิสูจน์ให้เห็นนะว่าผมเนี่ยพร้อมลงสนามแล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ยังไม่ได้รับโอกาสอีกนะครับก็เหมือนกับว่าทางป็อกบาในช่วงนั้นเนี่ยเป็นลูกรักไง อะไรอะไรก็ต้องมีป็อกบาอยู่ในสนามนะครับทำให้ดอนนี่ฟานเดอเบคเนี่ยที่เพิ่งย้ายมาก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสสักเท่าไหร่ทั้งที่ทำงานหนักเป็นอย่างมากด้วยนะครับโอเคก็เป็นการเปิดเผยกันออกมานะฮะ ส่วนเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้างครับ ในเรื่องของโรเบนเนเวสนะครับมีรายงานจากสปอร์ตครับสื่อดังของสเปนเนี่ย มีการเปิดเผยนะครับว่าโรเบนเนเวสมิดฟิลด์ตัวเก่งของทางวูฟแฮมตันเนี่ย มีโอกาสย้ายออกจากทีมสูงมากๆครับในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะฮะ ซึ่งซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีโอกาสแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยยังแบบไม่มีทีมไหนกล้ายื่นเข้าไปแต่ว่าซัมเมอร์ปีหน้ามีโอกาสสูงมากกว่าเดิมนะครับ ซึ่งปลายทางเนี่ยดูเหมือนว่าน่าจะเป็นบาร์เซโลนานะที่มีโอกาสคว้าตัวนักเตะรายนี้ไปนะครับถึงแม้ว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยจะมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูแล้วก็ Liverpool อย่างหนักก็ตามนะครับก็ เป็นหนึ่งมิดฟิลด์ที่เนื้อหอมนะเออก็รอติดตามกันนะฮะ ส่วนในรายของเออร์วิงโลซาโน่นะครับมีรายงานจากมาก้ามีการระบุกันออกมาครับว่ามีสองทีมที่ให้ความสนใจศูนย์หน้าหรือว่าตัวรุกของนาโปลีรายนี้ยืนอยู่นะครับซึ่งสองทีมดังกล่าวเนี่ยก็คือ Manchester United แล้วก็บาเยิร์นนะครับแต่ว่าตัวเต็งเนี่ยเขายกให้เป็นบาเยิร์นนะณปัจจุบันนะฮะว่ากันว่าบาเยิร์นเนี่ยเคยให้ความสนใจอย่างหนักมาแล้วนะฮะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ ส่วนแมนยูเนี่ยเคยเป็นอดีตทีมที่ให้ความสนใจนะคือมันหลายปีมาแล้วนะครับที่แมนยูเคยให้ความสนใจอะนะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยแมนยูกับทางโลซาโน่เนี่ยข่าวมันเงียบไปแล้วนะครับก็เป็นประเด็นที่มีการเล่นข่าวกันออกมาเป็นข่าว gossip นะฮะส่วนสถานการณ์ของมาร์ติเนสครับผู้รักษาประตูของทางแอสตันวิลล่าครับที่มีกระแสข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมในอังกฤษรวมถึง Manchester United ด้วยนะครับที่ มีข่าวมาไม่กี่วันก่อนนะครับว่าแมนยูเนี่ยสนใจดึงตัวมาร์ติเนสมาแทนที่เดวิด เดเคอาที่สัญญาฉบับใหม่ไม่คืบหน้านะครับ ท่าทีของวิลล่าชัดเจนครับก็คือพวกเขาเนี่ยไม่ต้องการปล่อยมาร์ติเนสออกจากทีมในช่วงมกราคมที่จะถึงนี้นะฮะก็ทำให้การที่แมนยูให้ความสนใจเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องยากกันไปนะครับตามกระแสข่าว gossip กันออกมานะ ส่วนทางด้านของเดวิด เดเคอาครับว่ากันว่าตอนนี้ทางเดวิด เดเคอาเนี่ยก็เตรียมที่จะเข้าพูดคุยเรื่องของอนาคตของตัวเองกับทางเอริกเทนฮาก เพื่อให้มันชัดเจนมากกว่านี้ครับเร็วๆนี้จะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับการต่อสัญญาด้วยเกี่ยวกับแนวทางในอนาคตด้วย ว่าตัวของเขาเองเนี่ยจะมีอนาคตอย่างไรในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับแล้วก็ในมือของเอริกเทนฮากนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าติดตามนะสำหรับเดวิด เดเคอานะครับอนาคตของเขาเนี่ยนะฮะ ส่วนในรายของมาโกนาโตวิชครับล่าสุดเนี่ยทางมาโคดิวันโยนะครับผู้อำนวยการฟุตบอลของโบโลญญาออกมา confirm นะครับว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ย แมนยูได้มีการติดต่อเข้ามาหาพวกเขาจริงนะครับในการคว้าตัวมาโกนาโตวิชนะครับ แต่สาเหตุที่ดีลมันล่มเนี่ยเนื่องจากว่าทางนักเตะเนี่ยบอกปัดเองนะครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ Manchester United นะ คือเราเนี่ยเข้าใจกันว่า แมนยูเป็นคนถอยดีลนี้นะครับเพราะว่ากระแสแฟนบอลเนี่ยไม่ support เกี่ยวกับดีลนี้สักเท่าไหร่ก็เลยล้มดีลกันไปแต่ฝั่งของโบโลญญาก็คือ director คนนี้เขาบอกว่าไม่ได้เกี่ยวเลยครับมันเป็นที่ตัวนักเตะที่บอกปัดเองนะครับก็ชัดเจนนะฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้ย้อนกลับไปนะครับ ส่วนประเด็นทิ้งท้ายกันดีกว่านะครับในมุมมองของซามูเอล ลัคเฮิร์สนะครับนักข่าวสายแมนยูคนดังครับก็ได้ออกมาตอบคำถามที่แฟนบอลเนี่ยมีการถามคำถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับสโมสรแมนยูนั่นแหละ ซึ่งเอาคำถามที่มันน่าสนใจนะก็คือเกี่ยวกับตำแหน่งศูนย์หน้าในช่วงมกราคมเนี่ยแมนยูมีโอกาสซื้อกันเข้ามาไหมลัคเฮิร์สก็ตอบนะครับว่าคือมันก็มีโอกาสแหละที่แมนยูจะเข้าไปสู่ตลาดในช่วงมกราคมนะครับแต่ว่ามันก็ต้องรอดูกันก่อนว่าแมนยูมีปัญหามากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดมองว่ามันเป็นปัญหาสำคัญเนี่ยแมนยูอาจจะซื้อเข้ามาก็ได้เพราะว่าแมนยูเคยทำ ดีลหลายๆดีลมาแล้วแล้วก็ทุ่มงบหนักมาแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ ความหมายของลัคเฮิร์สเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าถ้าเกิดโรนัลโดย้ายทีมหรือเปล่านะครับหรือ ในแง่ที่กองหน้าที่มีอยู่เนี่ยมันจบสกอร์ไม่ค่อยได้นะครับรวมไปถึง นักเตะกองหน้ามีอาการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะแมนยูอาจจะซื้อ ศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามาก็ได้ในช่วงมกรานะครับหรือว่าในช่วงตลาดช่วงกลางซีซั่นนะ ส่วนในรายของแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับ อนาคตเป็นอย่างไรนะครับซึ่งลัคเคิร์สเขาก็ตอบนะว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้อยู่แล้วครับที่แฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยมีโอกาสย้ายออกจากทีมนะถ้าเกิดสถานการณ์ของเจ้าตัวเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงสถานการณ์หมายถึงว่าผลงานภาพรวมของแม็กไกวร์เนี่ยมันไม่ดีขึ้นมันก็มีโอกาสย้ายนะฮะในช่วงซัมเมอร์นะครับอาจจะมีการพิจารณาก็ได้นะครับ อ่ะแล้วก็เรื่องราวอื่นครับ โยงไปที่เรื่องของการเทคโอเวอร์ทางสโมสรนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากนะโอเคเราได้เห็นแบบชัดเจนมากๆครับว่ามีกลุ่มทุนที่แบบเป็นมหาเศรษฐีเนี่ยสนใจให้ความสนใจในการเทคโอเวอร์นะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ยังแบบไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการใดๆเลยที่เข้าใกล้ในการเทคโอเวอร์ได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเซอร์จิมหรือว่าใครก็ตามที่มีข่าวมากมายก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าตระกูลเกลเซอร์คือไม่ยอมปล่อยง่ายๆอยู่แล้วนะฮะเราทราบกันดีถึงแม้ว่าจะโดนถมหนักแค่ไหนก็ตาม แล้วก็เรื่องของทางกอนซาโล รามอสครับศูนย์หน้าของทางเบนฟิก้ามีโอกาสที่แมนยู จะซื้อมาไหมหรือว่าข่าวลือที่มันมีข่าวเชื่อมโยงกับรามอสเนี่ยมันมีความเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ คือลัคเคิร์สเนี่ยบอกว่าแมนยูเนี่ยมีความต้องการที่จะเซ็นกองหน้าอยู่แล้วนะครับในช่วงปีหน้านะแล้วก็นอกจากกองหน้าเนี่ยก็อาจจะเป็นผู้รักษาประตู ที่เซ็นกันเข้ามาแทนที่เดบิกาด้วยถ้าเกิดแบบมีการย้ายทีมกันเกิดขึ้นก็คือเดกาไม่ได้อยู่กับทีมต่อไป รวมไปถึงอาจจะมีการเสริมอีกสักสองตำแหน่งนะครับหรืออาจจะมีการลงทุนเป็นจำนวนมากในช่วงปีหน้านะครับหรือว่าในช่วงซัมเมอร์นั่นแหละก็รอติดตามกันนะครับ โอเคนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ